สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ครับผม มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาต่อนกอีกคือเขาล่ะครับผม มื้อนี้มาทางอยุธยาครับผม มาครับมาสามคนครับผมสามคนจะต่อ อ่าหกเจ็ดต่อครับผม ครับผมสภาพไม้ เขาป้าครับมื้อนี้พาเส้นยงมาเขาป้า เส้นยงสวัสดีครับ สวัสดีครับเส้นยงเอาตัวใดมามื้อนี้ เออสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม เจ้าเก้าจิ้งหรีด ครับจิ้งหรีดกับนกไม้ครับผมเส้นยง ผมก็เอานกไม้มาสองตัวครับ เอามาล่องเบิ้งเขาพเนียดเบิ้งครับผม เอาเป็นเจ้าพิษ นกเกามาตัวหนึ่งเป็นคู่ฝึก นี่ครับสภาพไม้เป็นปลาเป็นยังครับมือนี่มากับปลามากับมากับ ปลาสายปลาเออ มากับปลาปลาจากสามคู่ครับผม เฮ้าบ่เว้าหลายย้ายห่างครับผมเดี๋ยว ขออนุญาต ใส่นกก่อนครับมันสวยแล้ว <laughs> ตื่นสวยครับมือนี่ อ๋อ โอ้สภาพไม้ครับบรรยากาศสุดยอด เอาครับผม ฮะ ปลาขึ้นตรงไหนอะ มันเดินเดินไปได้ไหม
นี่นี่ลองย้อนมาดิ
โอ้เดินไปนี่ ป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
ดีครับ
นี่ครับมากับ ป๋าครับป๋าจากสามโคก วันนี้มากี่ต่อป๋า
สอง
โอ้ มาสองต่อนกมาไล่นะป๋าเนาะ
อืมไล่ตัวนึงใหม่ตัวนึง
อืม นี่ไงขันแล้วของป๋าใช่ไหม
ฮะ
ขันแล้วเนี่ย
เสียงไม่ตัว
เสียงน้องต่อเลยขันแล้วเนี่ย นุ่นเลยปลาไปนู่นตัวหนึ่ง
ฮะ
นุ่นนุ่นขันเลยปลาไปตัวหนึ่ง
ไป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 นี่เหยียบเลย
นี่ไงนี่ไงปลาตัวหนึ่ง นี่เนี่ย
มันมุมมันเสียงเพราะดี
เดี๋ยวผมจะขึ้นแถวนี้แหละปลาไม่ ยังไม่เดินไปไกลหรอก เพราะว่า เดี๋ยวผมจะใส่นกใหม่แถวนี้ไง ครับครับ ขออนุญาตไปใส่นกก่อนครับผม
นี่คือตัวใหม่
เนื้อนี้นก นกเก่าผม นั่นครับ พี่น้อง นกฝึกผมก็ขันอยู่เด้อครับผม นี่ครับ แต่ว่านกบ่ทันเข้าครับผม เขา พะเนียดครั้งแรกนะครับเนี่ย ก็ยังเปิดแบ่งคือเก่านะครับผม หนึ่งเท่าครับบ่รวมส่ง สนใจก็ ทักมาคุยได้ครับ มาต่อรองได้ บ่ซื้อก็บ่ว่าครับผม โทรมาสอบถามเบิ่งก่อนก็ได้ ครับ อยู่ทางขวามือของจอเด้อครับพี่น้อง โอ้ยอาจจะมันรถมาหนีออกครับพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ขยับเขาแล้วครับ คืบหนึ่ง อ๋อ มีนกสามกุกด้วยครับพี่น้องฟังนี่ เจ้าเพชรโทผมก็เหมือนจะมีนกเข้ามาใกล้นะครับ เรียกไงเลย เอา ขยับแล้วครับสองคืบ เนาะ มึงสิขึ้นบ่ครับผม ส่งเสียอยู่นะครับพี่น้อง ครับพันหนึ่งผู้ใดบ่เอาก็ นี่ครับนี่ครับเขาสองตัวครับผม โอ้เบื่อหลายนกเขามาสองตัวนี่ นี่ใส่สายไฟครั้งแรกนะครับนี่ สายไฟเทื่อแรก เขาเนี่ยเทื่อแรก ในชีวิตนะครับผมพี่น้อง เหมือนการเล่นแล้วเลยครับผม เอานกไม้ขึ้นสองตัวครับ ตัว ตัวหนึ่งขันละอีกตัวหนึ่ง ยังบ่ขันอยู่ครับเนี่ย ดินแนวแนวแนวอยู่ นี่ครับของปลากำลัง เพียบไปใหม่ ตัวหนึ่ง ของเส้นโยงใส่นี่ครับเพิ่ง โอ้นกใหม่ผมตอนนี้ใช้ได้เลยเอาดีอยู่
อืม ขันเร็วเนาะ
ขันก็ ถ้าได้ยินนกมันก็ มันถ้าได้ยินนก มันก็เล่นก็ถือว่าใช้ได้นะป๋านะ
อืม
แต่ตัวนี้ยังดิ้นอยู่เนี่ยตัวนี้ไม่ได้เอาขึ้นแต่เช้า
ฝึกกันไปเรื่อยๆ
ครับ
นกป่านั่นนะ ขอให้อายุคงดีอย่างเดียว
ครับ
เราออก ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามมันยังไม่ค่อยเอาเท่าที่ควรก็ออกมันอยู่มันแหละตามนกต่อเข้ามา
ครับ
ไปใส่ไปไกลเลยกัน
มาครับพี่น้อง หมูจีบาย กินข้าวนำกันครับพี่น้อง กินข้าวปลานี่ปลาของแท้ แกอยากดูนกใหม่อยู่บ้านขันดีดีนกใหม่แก นกใหม่สองสามตัวแกเล่นดี
เนี่ย ค่อยๆฝึกไปไม่เป็นไรเดี๋ยวหานกใหม่
ใช่
ก่อนอื่นให้มันแข็งนกก่อน บางตัวอยู่บ้านเอาดีที่นกแมวเลย เอามาเนาะ
ใช่ครับ
นี่มันเก่าแล้วนก ไปกำแพงเพชร
ขึ้นแม่งห้องบ่
ทำงานอยู่กำแพงเพชรทุกเดือน ได้เป็นร้อยนะนะ
มามามากินข้าวน้องกัน โอ้ เอฟซีทั้งหลาย
กินข้าวกันพี่น้อง ข้าวปลาของแท้ อาหารก็มีอย่างครับหมูย่างไก่ย่าง
มันผิดฤดูมันเนาะนานี่เนาะ
ครับ
มันไม่ใช่นาต่อนกเลยที่จริงอ่ะ
ใช่
เราทำไมกันได้
ป๋าไม่ต้องห่วงป๋าไม่ไม่ใช่เสี้ยนแต่เรา
อืม
คนอื่นเขาเสี้ยนกัน
อืม
คนอื่นก็ไปเป็นทีม
บางทีดูคลิปถึงก็บ่นกันจริง <laughs> นกไม่เล่น
ตัวสูงสูง
อืม ตัวเสียงหน่อยเราตัวไปเราบริสุทธิ์ ครับผม นี่ก็ใหญ่ไม้นะครับ อุ้ยนกเหนียวครับพี่น้อง
เข้าแล้วของป๋า ของป๋าเข้าแล้ว
นี่ครับมาใช้ตัวนี้ครับ
ได้ไกลไหม
ฮะ
อย่างมันคูนอยู่
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่กล้าเข้าไปบ้านเขา
เนี่ย
มันเป็นบ้านเขาแต่ทางเข้าไปนู่น
ทำไมตัวนี้เข้าเลย
ข้าวปลา
เข้าแล้ว
เออ
ตัวบินมาจากกอไผ่ละปลา
เข้าไปนู่นตีตะไลเข้ามา
โอ้
เข้านี่
เนี่ย ลุยเก
ข้างใน หน้าเดินเข้าไปมันเป็นทางเข้าไป เป็นทางสาย
มาแล้วโอ้หลายตัววะ
เนี่ยนั้นทิวเนี้ยทิวนี้มันมาตลอดเลยนั้น
อืมนู่นไปนู่นเลยไปนู่นแล้ว
ที่มาเดินไปไต่ตรงนี้คูณโกโก้
ม้า ผมไปโอ้โหต้น ต้นกระถินนรงค์
ไหนใต้ตรงนี้
ต้นกระถินนรงค์ นกนกป่ามีอ่างใช่ปะ
มี ตายไปแล้ว หมูแดงกัดตาย ยังไม่รู้นะนั้น พักพักพ่อพักแม่นกไงครับผมจะเป็นเพราะ อย่าไปไล่ผม
อืม
ไม่ได้ดูว่านก
ตายที่มัน
โอ้ยนกไหลพี่น้องเอ้ยมองได้ไม้ไหนก็ไม่เต็ม
เนี่ยตรงนี้ใส่ได้หมด
เหนียวเหนียว
เนี่ย เดี๋ยวมันมาเต็มไม่ได้เนี่ยแถวนี้
อืม ใช่อะป่ะ
ตอนเย็นมันเยอะ
ไม่ต้องเย็นนกใส่ทิ้งไว้เลย
อืม
นกเยอะมันจะมันจะออกมาจากนู้นไง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวว่าแล้วก็ไปขึ้นก่อนป่ะ
อืม
แล้วนกใหม่เลย
ขึ้นไปเลย
จำไหม
ครับผมพี่น้อง อู้นกกำลังเขาเลยครับของป่าเขาตัวหนึ่ง ต้นของเส้นโยงกับ ไส้นีกับเขาแล้วครับผม ของป๋าตัวนี้กับเขาแล้วครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แต่มันไม่ติดนะเวลาลมพัด มันจะไปบัง
ครับพี่น้องบรรยากาศ ไทยก็ไม่เห็น ช็อตจุงช็อตเหยียบเด้อครับพี่น้องมัน ปลาหลายครับผม ปลาหลายครับ
ทางว่าเป็น ทาง
ใต้ต้นไม้ครับมัน อาจจะซองลำบากนะครับแดดมันร้อน
คำสองคำ
อู้ยของตัวอัดกันเข่าทุกคู่เลยครับยกเว้นนกอันนั้นนก ของอันนั้นนกเขาใหญ่บ่เขา เข่าทุกตัวเลยครับของป๋าเข่าสองเลย สองตัวเลยของเส้นยุงเขาตัวหนึ่ง เอาครับผม
เรากลับบ้านมาสามตัวไง
เดี๋ยวจังไดสีอัปเดตรายงานครับผม เพื่อสีมานก้อนมูครับผม สามตัวนี่
ได้ได้กำขาก่อน
เพื่อจะกำขาใบดากก่อนอุ้ยกุดนี่ปู่เจ้าตัวเจแดงมาแต่ผมลืมไทย
เอา
<laughs>
เนี่ยมา
โอ้ เอาครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ตัวกันครับ
เซียนโยงโอ้ยลืมกดถ่ายครับพี่น้องผมถ่ายมาแต่ต้นผมนะครับ ลืมกดถ่ายวิดีโอ
ขาเป็นไงวะ
อืม
ขาไงวะ
ไหนมั้ง
โอ้
อืม
ขาเป็นไงไหมป๋า
นะ
โอ้ ที่ กดบ่เขาเลย แข็ง
โอ้
ลูกขาเป็นไง
ขึ้นขึ้นเด้อนกป่านี้เด้อ ได้ไปสี่ตัว ให้ยอดไปสามขึ้นหมดเลยนะเราก็เลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
ว่าแล้วมันเงียบนะ
อืม
ว่าแล้วมันเงียบ
ติดโดนยังนี่
อืมถึงคิด
อืม
ว่าว่านกคือเงียบแท้ยางไปเบิ่ง ดีดคู่
สะพายสวยจังเนาะ โสตามันน่ะสวยดีจัง
สอตาหลิวเนี่ย
ฮะ
ตาริ้วว่า
ชอบได้หลิวตันทั้งเซียนยง
เด้อ
เหยียบกับกับ
ก็ได้ยินเสียงคู่เลย คู่บ่บ่มียาง
ไม่เสียดายนะตัวนี้เนาะกิ่งกิ่งใส่
ปลาไหลมันออกสิ
หืมมันออกเอง
มันออกกิ่งใส่มันไม่ดี
มันออกไปทางไหน
มันออกไปของเจ้าดิ
ฮะ
มันออกไปหาของเจ้าพอที่เจ้าอยู่นั่นมันเลย กลับไปผุนขึ้น
มันครับเป็น เดี๋ยวเย็นมันก็มาใหม่ นกแถวเนี้ยมัน มันสู้แทนกันตลอดสังเกตดูนกมันเยอะ
อืม
ถึงได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็มาติดอีก
ครับ อันตะยงมันนะครับผมที่แรกนึกว่าจะสึกของป๋าสิหมานก่อนมู
เข้าป่าโดนเลยดิ
ของป๋าไอ้ ไซคอนมหมอครับ
มันตีมันตีข้างไง
คอน คอนมายุข้างไอ้คอนตุนยุข้างคือยังว่าเนาะเนาะป๋า
เวลาลมพัดนี่กิ่งมันบัง
มันมันแตงค้อนหยากห้างเทียค้อนมันโบแข็งอีแทนกับยามันตก ไปมั้งไม่ต้องไปนับดอกกันนี้ยังคู่บ่นั่น หาจริงดีจิกมั้ง อู้ข้ามดากไหม
เลี้ยงคืนดีเด้อนกแถวนี้เด้อ
อืม
ขนมาท่านเต็มมันเลย อยากจิกเลยพอดี โอ้อ้วนตึ๊บเลย เอาดีๆจิกมั่วเว้ย
จิ้งหรีดได้จิกหัวแล้วครับผม มาแล้วตอนนี้
พอแล้ว
เอายกนิ้วโป้งแล้ว จานยง มาแล้วครับนี
แต้มแรก่มาแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วสายสายบายบาย
สายบาย ขวบเก้าแล้วครับ
<laughs> ว่าขวบเก่าก็คือได้แต่เสาจักเทีย
ขวบเก้าครับ มันนี่มาแล้วเฝ้าแล้วเด็กมันได้เลย
อ่านครับกินตาบตามมาแล้วครับป๋า ขอบคุณครับผม ป๋าจักเรียบร้อยตอนไหนไม่รู้ครับเงียบไปโดนเติบแล้วครับผม เรียบร้อยแต้มที่สองครับผม แต้มที่สองของ วันนี้ครับอู้นี่ได้เหยียบมากก่อนค้นมาพอดี คือที่นกเหยียบก่อนค้นอยู่นั่นพอดี ครับผมเรียบร้อยปะ นิโป้ นิโป้ไหนปะ นี่โอ้ป๋าจักจัดแล้วครับ หนึ่งแต้มนกฝึก นกฝึกวันนี้ เอานกฝึกมาเนาะป๋าเนาะวันนี้ ผมก็นกฝึก ตะโยงก็นกฝึกตัวหนึ่งอาชีพตัวหนึ่ง โอ้ยเข้าเถียงกันนานเหลือเกินเลยตัวนี้ อืม ดีครับผมนกฝึก
เห็นมันกูไม่เห็นเลยนั่น
ครูครับครูนานอยู่
รู้น่ะ
หื
เห็นนั่นน่ะ
ใช่แล้วป่า
ก็เถียงมันกูกู
สายป่าภูเขาครับนี่ ทีนี้เรามาจากป่าภูเขาไหนนะป่าเพชรบูรณ์เนี่ย
เรียกอะไรก็ไม่รู้
ไม่ภูเขาเพชรบูรณ์เนี่ยวิเชียร วิเชียรบุรีครับผม นก ฝึกป่า
ผมเคยผมขึ้นรถมา เจอนี่เนี่ย
อืม
เจอนุกตัวนี้
เหลือแต่ นั้นนกเขาใหญ่ครับยังไม่ได้ทะเลเขาเลยเนี่ยโอ้ยเขาได้กันหมดแล้ว เอาเป็นยังครับยังมาท่านคำ นกกับบ่ได้เอานก นกกระบะแล้วนกเก่งมากครับมือนี่เมื่อแล้ว ประจำขาเน้นนกมาฝึกครับผม นั่นครับผมตรวจสอบเบื้องฟ้าลายสวยบ่
นกไทยขน
ช่วงนี้ถ่ายคนนะป่าไม่น่าไม่คึกนะไปไหนก็ จมูก น่าจะเสียงโตอยู่เนี่ยเสียงเสียงกันเสียง โตใช้ได้อยู่ ใช่ไหมป๋าจมูกดูดิ น่าจะโตพอประมาณเลยนะ ป๋าเจ็บไปทุงครับ สุดยอด